ในวาระดิถี ขึ้นปีพุทธศักราช 2555 ชาวประชา ยังเฉลิมฉลองในวโรกาส ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ชาวมทสทุกคน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอจงทรงพระเจริญ มีอายุ ยั่งยืน ตลอดไป สำหรับเพื่อนคณาจารย์ เพื่อนพนักงานทั้งสายวิชาการสายสนับสนุน บุคลากร ศิษย์เก่าบัณฑิต ลูกศิษย์นักศึกษาที่รักยิ่งทุกคน ก็ขอให้ประสบแต่ความเจริญ อันประกอบไปด้วย เจริญด้วยจตุรพิธพร อันประกอบไปด้วย อายุหมายถึงพลังที่หล่อเลี้ยงชีวิต ขอให้มีพลังหล่อเลี้ยงชีวิต มากๆวรรณะ ให้มีผิวพรรณที่ ผ่องใส งดงาม สุขะหมายถึงมีความสุข มีความสุขกายสุขใจ พละหมายถึงพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ใจที่ดีนั้นจะอยู่ในร่างกายที่ดีด้วย นอกจากนั้น อยากให้ทุกท่าน เจริญ ด้วยความรัก รักครอบครัว รักบุตรธิดาพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อนร่วมงานชาวมหาวิทยาลัย เพื่อนร่วมประเทศ และเพื่อนร่วมโลก มีความเจริญใน โภคทรัพย์ในโภคะ หรือทรัพย์ มีพอที่จะดำเนินชีวิต โดยไม่แร้นแค้น พึ่งพาตัวเองได้ เจริญด้วยยศ ขอให้ทุกท่านมีความรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงาน มีทรัพย์สริงคาร เจริญด้วยสรรเสริญ ทำสิ่งดีขอให้มีคนยกย่อง สรรเสริญ นับหน้าถือตา และในที่สุด มีบารมี ที่จะ บอกกล่าวเตือนสติ แก่ ลูกหลานเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชา ขอให้พวกเราทุกคน ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แคล้วคลาด ซึ่งพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยอาจจะติดตามสาระความรู้ได้จาก SUT Station และก็สวัสดีปีใหม่ 2555 สุขหรรษาทุกคนทั่วหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ
Liebe Kollegen, liebe Studenten, ich möchte Ihnen allen ein schönes, gutes neues Jahr wünschen. Mit viel Gesundheit, beruflichem Erfolg und natürlich auch viel Erfolg im Studium. Und dass alle ihre Wünsche in Erfüllung gehen werden.
Дорогие друзья и коллеги,
Поздравляем вас с наступающим 2012 годом!
желаем вам счастья, здоровья и много-много успехов в новом году.
С Новым годом!
С Новым годом! Happy New Year!
Сабай дипимай!
Крап!
大家好，我是中国国家汉办山东大学选派的国际汉语志愿者赵佩君，在苏拉纳里理工大学任期第3年了。在此祝苏拉纳里理工大学所有领导、老师及学生，大家新年好，工作顺利，身体健康，学业有成。
タイ国国立大学法人スラナリー工科大学から日本語による新年のご挨拶を申し上げます。まず最初に、東北地方太平洋沖地震により被災された方々に心よりお見舞い申し上げます。さて、2012年を迎え、謹んで新年のお喜びを申し上げます。新しい年も皆様の安全と健康が守られますようお祈り申し上げ、新年の挨拶とさせていただきます。スラナリー工科大学大学院英語学研究科の水崎がお伝えいたしました。